จนถึงวันนี้ไม่เคยเห็นท่านบ่นเลยว่าเหนื่อย ไม่เคยเห็นบ่นว่าท่าน
เบอร์อะไรคะ อย่าพูดมากาเบอร์ กาให้ดังที่สุดในประเทศ กา บัตรสีเขียวสีมีตัวเลขเรียงลงมา ให้แนมหาถืออยู่เป็นหมดค่ะนะคะเพราะฉะนั้นแล้วบัตรสีเขียวกาเบอร์ เหล่านี้ไม่ได้จัดตั้งเป็นพลังบริสุทธิ์เป็นเสียงบริสุทธิ์ตบมือให้ นี่คือของแท้
ในการทำงานนั้นก็มาจากพลังของที่พี่น้องทุกคนได้ส่งให้พวกเราได้มายืนอยู่ตรงนี้ งานเพื่อจะให้ลูกๆหลานของเราทุกคนนะคะได้สามารถมีคุณภาพการศึกษาให้ได้มากที่สุดค่ะ รัฐบาลได้เร่งแล้วก็เราก็ได้ผลักดันให้เกิดเพิ่มค่าอาหารกลางวันนะคะจนถึง 36 บาทค่ะ ให้ ช่วยค่าใช้จ่ายในการดูแลให้กับลูกหลานของเราเยาวชนของเราในช่วงสถานการณ์โควิดให้กับเด็ก 11 ล้านคนทั้งหมด กับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะ ที่เป็นพี่น้องชาวจังหวัดสระแก้วทุกคนได้ร่วมกันสร้างเข้าไปทำหน้าที่ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งก็คือในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพี่น้องภูมิใจไหมคะ ที่จะเปิดรับให้เด็กกลุ่มที่มีความยากจนเป็นเด็กพิการนะคะขณะนี้กำลังสร้างอยู่
ครับตรีนุชเทียนทอง